ท่านรู้ไหมครับว่าเศษวัสดุที่เหลือทิ้งจากในแปลงผักหรือในบ้านเรือนก็สามารถที่จะเอามาใช้ประโยชน์ให้เป็นปุ๋ยหมักกลับเอามาเติมความสมบูรณ์ในผืนดินหรือผืนแปลงของเราได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นในแปลงของเรานะครับ เป็นแปลงผักนะครับ เมื่อมีการตัดผักสลัดเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีการเด็ด ผักเศษผักต่างๆนะครับ ที่ไม่สามารถที่จะจำหน่ายมาให้ไปให้กับลูกค้าได้นะครับ เราก็จะรวบรวมเศษผักเหล่านี้นะครับ เอามาใช้ทำเป็นปุ๋ยหมักนะครับ ตามมาเลยครับ ผมจะมีวิธีในการทำที่ง่ายๆ ไม่ต้องยุ่งยากนะครับ วิธีนี้เนี่ยเรียกว่า วิธีนี้เนี่ยเรียกว่าการทำปุ๋ยหมักแบบไม่พลิกกองสูตรวิศวกรรมแม่โจ้นะครับ ง่ายๆเลยครับ เราสามารถที่จะหา เศษวัสดุนะครับ เอามาเป็นตีเป็นคอกแบบนี้นะครับ อย่างของผมเนี่ยตัวอย่างเนี่ยผมตีเป็นคอกกว้างยาวสูงหนึ่งเมตรนะครับ แล้วก็ใช้ตัวสแลนนะครับกรุด้านข้างนะครับ เพื่อไม่ให้ตัวเศษวัสดุตัวนี้ไหลออกมาด้านข้าง สิ่งสำคัญก็คือว่าเราต้องมีช่องให้ระบายอากาศนะครับ เนื่องจากว่าการทำปุ๋ยหมักวิศวกรรมแม่โจ้วิธีนี้เนี่ยต้องการใช้ออกซิเจนนะครับ เพื่อที่จะให้จุลินทรีย์ ใช้ในการย่อยสลายนะครับ สิ่งหนึ่งสิ่งหนึ่งที่จะขาดไม่ได้นะครับ ในการทำปุ๋ยหมักตัวนี้ก็คือมูลสัตว์นะครับ ซึ่งที่ เราหาได้ในท้องถิ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขี้เป็ดขี้ไก่ขี้วัวขี้ควายได้หมดเลยนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะหาอันไหนมาใช้ได้นะครับ อันที่สองก็คือตัวเศษวัสดุที่เรา เหลือทิ้งในบ้านนะครับ เศษผักผลไม้นะครับ ใบไม้ใบหญ้าต่างๆ ใช้ได้หมดเลยครับ มีข้อยกเว้นนิดนึงก็คือว่าสิ่งที่มันอาจจะย่อยสลายไม่ได้ในในกองปุ๋ยหมักตรงนี้ก็คือว่าอย่างยกตัวอย่างนะครับหนึ่งขุยมะพร้าวนะครับสองพวกเศษกระดาษต่างๆนะครับเอ่อเป็นต้นนะครับ ตรงนี้เราไม่ควรที่จะเอามาใช้ในในในการทำปุ๋ยหมักนะครับ ส่วนวิธีในการทำปุ๋ยหมักตัวนี้นะครับ ผมจะสาธิตให้ดูง่ายๆ คือหนึ่ง ใช้ตัวเศษวัสดุของเรานะครับ เทเข้าไปใน ในกอง คอกที่เราทำไว้นะครับ เตรียมไว้นะครับ เทเข้าไปเลยครับ ให้มันมี ความหนาอย่าง ไม่เกินสักสิบเซนนะครับ เพื่อที่จะให้ตัวจุลินทรีย์ในในตัว มูลสัตว์นะครับ ให้มันสามารถเดิน เดินไปย่อยสลายได้ และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าตัวความชื้นนะครับ เป็นสิ่งสำคัญ คือเราต้องมีการรดน้ำ ให้ความชื้นเขาด้วยนะครับ ไม่งั้นจุลินทรีย์ก็ไม่สามารถที่จะย่อยสลายตัวไออินทรีย์วัตถุที่เราให้ไปได้อย่างสมบูรณ์ครับ ใส่เข้าไปเลยครับ อย่างนี้ฮะ ใส่เข้าไปเลยครับ เสร็จแล้ว พอเราเกลี่ยให้ได้ระดับที่ที่ที่ พอสมควรแล้วนะครับ เราก็จะเทตัว มูลสัตว์นะครับ เข้าไปทับหน้าเขาไปอีกทีหนึ่ง แค่ แค่เทให้ได้คลุมพื้นที่ให้ ให้พอ มี เอ่อกลบ ทั่วบริเวณพื้นผิวก็พอนะครับ ครับ แค่นี้แหละครับ เสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะมีการยุบตัวของมันไปเรื่อยๆครับ ทำเติมไปเรื่อยๆครับ มีวัสมีเศษวัสดุเท่าไหร่ก็เติมไปเรื่อยๆ สลับกับตัวมูลสัตว์นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะยุบตัวลงเรื่อยๆครับ จนสุดท้ายเนี่ย ถ้าเกิดมันเริ่มมี ปริมาณที่มากขึ้นจนเกือบเต็มของตัวกระบะที่เราทำไว้นะฮะ เราก็จะเปิดฝาตรงนี้ฮะ เราทำฝาให้มันเปิดได้ เสร็จแล้วเราก็ตักเอาตัว ปุ๋ยหมักที่ได้ข้างใต้อะครับ ที่มันเกิดการย่อยสลายเต็มที่แล้ว เอาไปใช้กลับลงไปใส่ในแปลงผัก ไปปลูกต้นไม้ไปผสมดินปลูกได้ครับ ง่ายๆแค่นี้ครับ เพื่อนๆสามารถที่จะ เอามาใช้ประโยชน์ในบ้านได้ครับ ให้สอดคล้องกับ เทรนด์ตอนนี้นะครับที่เป็น บี ซี จี Economy Bio Circular Green ครับ วันนี้เกษตรติดดินเกษตรอินทรีย์ ก็ขอแนะนำวิธีการทำปุ๋ยเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ